สวัสดีค่ะ ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับคำถามนะคะที่ควรรู้นะคะ หรือคำถามยอดฮิตนะคะ ที่คนตุรกีนั้นนะคะ มักใช้ถามคนต่างชาตินะคะทำให้ดิฉันนึกย้อนกลับไปนะคะ เมื่อประมาณ 10 ปีก่อนนะคะ ที่มาอยู่ประเทศตุรกีแรกๆ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 แล้วเนาะก็ทำให้นึกถึงนะคะว่า เราเองนั้นนะเป็นคนต่างชาตินะคะหน้าตาที่แปลกแตกต่างไปจากเขานะคะ สมัยนั้นนะคนเอเชียนะคะ มาประเทศตุรกีนั้นน้อยมากนะคะ คนที่นี่ก็จะรู้จักแต่ประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่นนะคะพอเราเข้ามาเขาจะถามคุณเป็นคนญี่ปุ่น คุณเป็นคนจีนหรือนะคะ ถ้าบอกว่าประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีใครรู้จักเลยแต่ตอนนั้นนะคะ ภาษาก็ไม่ได้นะคะเขาถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะคะ พูดก็ไม่ได้นะคะโดยที่เราเป็นคนที่บุคลิกยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คนก็อยากที่จะเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะนะนึกถึงตอนอยู่ที่นะคะเมืองไทยนะคะ เวลาเราเห็นคนต่างชาติหรือว่าเห็นฝรั่งเนี่ยนะคะดิฉันนี่ก็ชอบมากเลยนะคะ อยากเข้าไปพูด อยากเข้าไปคุย อยากถามนะคะเขาเข้ามาจากที่ไหน เขาพูดอะไรบ้านเมืองของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ อยากเข้าไปรู้จัก อยากพูดอยากคุยอยากถาม คนตุรกีก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคำถามนะคะ ที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะคำถามแรกนะคะนั่นก็คือคำว่า Nerelisin นะคะ Nerelisin นะคะซึ่งมีความหมายว่าคุณมาจากที่ไหนคุณเป็นคนเชื้อชาติอะไรนะคะคุณเป็นคนประเทศอะไรนะคะสามารถที่จะใช้คำถามนี้ถามได้นะคะอย่างเช่นเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะเราก็ตอบนะคะด้วยคำว่า Ben Taylandliyim นะคะ Ben Taylandliyim นะคะฉันเป็นคนไทยนะคะแต่บางครั้งเนี่ยนะคะคนตุรกีเขาก็จะฟังไม่ถนัดนะคะเขาก็จะคิดว่าเรานั้นเป็นคนไต้หวันนะคะเพราะว่าไทยแลนด์กับไต้หวันเนี่ยเขียนนะคะคำนำหน้าเหมือนกันนะคะออกเสียงคล้ายๆกันนะคะเราก็ต้องย้ำให้เขานะคะบอกว่าไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์นะคะ Ben Taylandliyim นะคะฉันเป็นคนไทยนะคะเพราะว่าบางคนนั้นนะคะไม่รู้จักประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะนะคะผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 60 70 80 ขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่รู้จักประเทศไทยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะรู้จักประเทศไทยนะในนามว่าสยามนะคะซึ่งในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า เซียมนะคะเซียมนะคะก็หมายถึงประเทศสยามนะคะประเทศไทยของเราในอดีตนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและก็น่าประทับใจมากเลยนะคะคนที่นี่รู้จักแมวนะคะ แมวสยามหรือว่าแมวไทยนะคะดิฉันเองก็มาแรกๆก็สงสัยนะคะเหมือนกันว่าเอ๊ะเขารู้จักได้ยังไงซึ่งตัวเราเองเนี่ยนะแมวสยามนี่ก็นะคะไม่เคยเห็นเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะก็ไปที่ร้าน ขายสัตว์เลี้ยงนะคะก็ไปเห็นแมวที่อยู่ในกรงนะคะเขียนไว้ว่า Siyam Kedisi นะคะ Siyam Kedisi ซึ่งมีความหมายว่าแมวสยามนั่นเองนะคะราคาแพงมากเลยค่ะหลายหมื่นเลยทีเดียวนะคะก็รูปร่างลักษณะก็จะเป็นลักษณะเหมือนในรูปนี้นะคะก็เห็นแล้วก็น่าภาคภูมิใจนะคะดูสวยสง่าดีนะคะเพราะว่าคนตุรกีนั้นนะคะ เขาเป็น ประเทศที่ค่อนข้างรักสัตว์นะคะแล้วก็มีแมวนะคะแมวจรจัดเยอะมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในตุรกีนะหรือจะมีแทบทุกเมืองทั้งนั้นเลยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจนะคะที่ทำให้คนต่างชาตินั้นรู้เรื่องราวนะคะสิ่งดีๆของบ้านเมืองเรานะคะก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าความต่างนั้นนะคะทำให้เรานั้นนะคะได้เกิดการเรียนรู้ความต่างทำให้เรานั้นนะคะอยากศึกษา ค่ะ ค่ะเรามาดูคำถามต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า Sen adın ne นะคะ Sen adın ne นะคะซึ่งมีความหมายว่าคุณชื่ออะไรหรือบางครั้งนะคะเราอาจจะได้ยินนะคะคำถามสั้นๆเป็น adın ne นะ adın ne นะคะซึ่งก็มีความหมายว่าคุณชื่ออะไรเช่นเดียวกันนะคะดิฉันชื่อตฤษณานะคะดิฉันก็จะตอบนะคะด้วยคำว่า Benim adım Trisana นะคะ Benim adım Trisana นะคะถ้าเราตอบชื่อของเรานั้นนะคะเราก็ตอบด้วยคำว่า Benim adım นะคะแล้วก็ใส่ชื่อของเราลงไปนะคะหรือในบางครั้งนะคะเราอาจจะได้ยินคำถามนะอีกคำถามหนึ่งเช่นคำว่า ismin ne ismin ne นะคะซึ่งก็มีความหมายว่าคุณชื่ออะไรเช่นเดียวกันนะคะเวลาตอบนะคะเราก็ตอบด้วยคำว่า ismim ตฤษณา ismim แล้วก็ต่อท้ายชื่อของเราลงไปนะคะซึ่งในภาษาตุรกีนั้นนะคะก็มีหลายคำนะคะที่เขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันหรือบางคำนะคะเขียนต่างกันแต่ความหมายเหมือนกันนะคะก็มักจะพบอยู่นะคะหลายคำนะคะทั้งนี้ก็ดูที่โครงสร้างและรูปประโยคของการใช้นะคะ ค่ะมาดูคำถามต่อมานะคะ ก็คือคำว่า คุณรู้ภาษาตุรกีหรือเปล่านะคะ Türkçe biliyor musun Türkçe biliyor musun คุณรู้ภาษาตุรกีไหมนะคะ ถ้ารู้นะคะเราก็ตอบสั้นๆนะคะด้วยคำว่า biliyorum นะคะ ถ้ารู้เพียงแค่นิดหน่อยเล็กน้อยนะคะเราก็ตอบด้วยคำว่า az biliyorum นะคะหรือถ้าหากไม่รู้นะคะเราก็ตอบด้วยคำว่า bilmiyorum นะคะ bilmiyorum ค่ะ เรามาดูคำถามต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า Nerede yaşıyorsun Nerede yaşıyorsun นะคะซึ่งมีความหมายว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนคุณพักอยู่ที่ไหน คุณอาศัยหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนนะคะ ดิฉันอยู่ที่เมืองอิสตันบูลนะคะดิฉันก็จะบอกนะด้วยคำว่า Ben İstanbul'da yaşıyorum Ben İstanbul'da yaşıyorum ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองอิสตันบูลนะคะหรือ อาจจะอาศัยอยู่ที่นะคะเมืองอังการานะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของตุรกีนะคะเราก็บอกด้วยคำว่า Ben Ankara'da yaşıyorum Ben Ankara'da yaşıyorum นะคะฉันอาศัยอยู่ที่เมืองอังการานะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะยังเข้าใจผิดนะคะว่าเมืองอิสตันบูลนั้นนะคะเป็นเมืองหลวงนะคะของประเทศตุรกีนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะคือเมืองอังการานะคะหรือว่ากรุงอังการานั่นเองแต่ว่าในครั้งอดีตนั้นนะคะเมืองอิสตันบูลนั้นนะคะเคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของไบเซนไทน์หรือว่าอาณาจักรไบเซนไทน์ซึ่งชื่อว่าเมืองคอนสแตนติโนเปิลนะคะและหลังจากนั้นนะคะก็ได้ถูกฝ่ายออตโตมันนะคะ เข้าบุกพิชิตชัยชนะนะคะในปีคศ 1453 นะคะโดย สุลต่านนะคะเมเมตที่2นะคะได้ยึดครองนะเมืองคอนสแตนติโนเปิลนี้นะคะเป็นผลสำเร็จนะคะแล้วก็ใช้นะคะเมืองนี้นะเป็นศูนย์ดำเนินการนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการค้าการเมืองเศรษฐกิจต่างๆก็ใช้นะเมืองคอนสแตนติโนเปิลนี้นะคะในการบริหารจัดการนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะในปี 1923 นะคะปีคศ 1923 ตุรกีก็ได้เริ่มเปลี่ยนระบบการปกครองเป็นสาธารณะจากออตโตมันนะคะมาเป็นตุรกีนะคะแล้วก็ย้ายเมืองหลวงไปเป็นเมือง อังการาซึ่งอยู่ทางตอนกลางของประเทศตุรกีนะคะซึ่งประเทศตุรกีนั้นนะคะเป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากนะคะการเดินทางนะคะระหว่างฝั่งตะวันตกไปยังตะวันออกนะคะ ถ้าเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยจากอิสตันบูลไปถึง สุดเขตตะวันออกเลยเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาเกือบ3ชั่วโมงนะคะดิฉันเคยเดินทางโดยรถยนต์นะคะจากเมืองอิสตันบูลนะคะแวะไปตามจังหวัดเมืองต่างๆจนไปถึงเขตชายแดนอิหร่านเนี่ยนะคะถ้ารวมระยะเวลาแล้วนะคะก็กินระยะเวลาไปเกือบ40ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะค่ะนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ค่ะเรามาดูคำถามต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า Ne iş yapıyorsunuz นะคะ Ne iş yapıyorsunuz นะคะซึ่งมีความหมายว่าคุณทำงานอะไรนะคะถ้าเราเป็นแม่บ้านนะคะเราก็ตอบด้วยคำว่า Ben ev hanımıyım Ben ev hanımıyım นะคะหรือถ้าเป็นนักเรียนนะคะเราก็ตอบด้วยคำว่า Ben öğrenciyim นะคะ Ben öğrenciyim นะคะหรือว่าเราทำงานเกี่ยวกับทางด้านการค้านะคะหรือการค้าขายนะคะเราก็ตอบมาไปด้วยคำว่า Ben ticaret yapıyorum Ben ticaret yapıyorum นะคะหรือว่าเรามาทำงานเกี่ยวกับเป็นเชฟในร้านอาหารนะคะเราก็ตอบไปด้วยคำว่า Ben şefim นะคะ Ben şefim ค่ะนะคะหรือเราอาจจะมีคำถามตามมานะคะว่าเอ๊ะคุณทำงานที่ไหนนะคะเช่นนะ Nerede çalışıyorsunuz นะคะคุณทำงานที่ไหนนะคะถ้าทำงานที่โรงแรมเราก็ตอบด้วยคำว่า Ben otelde çalışıyorum Ben otelde çalışıyorum หรือว่าเราทำงานที่ร้านอาหารนะคะเราก็ตอบไปด้วยคำว่า Ben restoranda çalışıyorum Ben restoranda çalışıyorum นะคะหรือทำงานที่บ้านนะคะเราก็บอกด้วยคำว่า Ben evde çalışıyorum นะคะ Ben evde çalışıyorum ค่ะ ค่ะเรามาดูคำถามต่อมานะคะนะสำหรับคำถามนี้นะคะคนตุรกีจะภาคภูมิใจมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคนตุรกีนั้นจะชอบนะคะนำเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะนะเขาอยากรู้นะคะว่าชาวต่างชาตินั้นนะคะชอบประเทศเขาไหมชอบอาหารของเขาไหมนะคะเรามาดูคำถามนะคะ Türkiye'yi seviyor musun Türkiye'yi seviyor musun นะคะคุณชอบประเทศตุรกีไหม นะคะ ประเทศตุรกีก็ถือว่าเป็นประเทศที่สวยงามนะคะประเทศหนึ่งนะคะดิฉันชอบนะชอบอากาศนะคะไปแต่ละที่ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปเป็นประเทศที่ค่อนข้าง มีระบบมีระเบียบนะคะคนค่อนข้างมีวินัยนะคะ การเดินทางสะดวกนะคะ ชอบดิฉันก็บอกนะคะว่า Evet seviyorum นะคะชอบนะคะฉันชอบแต่พูดสั้นๆแค่นี้ก็ได้นะคะค่ะ บางครั้งเราอาจจะได้ยินคำถามเช่นถามว่าคุณชอบอาหารตุรกีไหมนะคะ เช่นคำถามว่า Türk yemekleri seviyor musun? Türk yemekleri seviyor musun นะคะคุณชอบอาหารตุรกีไหมนะคะซึ่งอาหารตุรกีนั้นนะก็มีมากมายหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะคนตุรกีเขาชอบ ภูมิใจนำเสนอนะคะโดยเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองอาหารท้องถิ่นนะคะของเขานะคะโดยเฉพาะเคบับเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะใครมาถึงตุรกีแล้วเนี่ยไม่ได้ทานเคบับนี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะกันเลยทีเดียวนะคะอาหารประเภทปิ้งย่างต่างๆเนี่ยค่ะคนตุรกีจะเรียกว่าเคบับนะคะนะเคบับเนื้อเคบับไก่นะคะเคบับเนื้อแกะนะคะหรือเคบับที่เป็นในลักษณะดังในรูปนะคะเป็นแท่งๆใหญ่ๆหมุนๆแบบนี้นะคะเขาก็เรียกว่า döner kebap นะคะ döner kebap นะคะ แล้วก็พวกอาหารหวานต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ทานเคบับจนน่าจะเป็นเคบับนะบอก evet นะคะ seviyorum นะคะตอบสั้นๆนะคะใช่ฉันก็ชอบเหมือนกันนะคะนะเราไปบ้านเมืองไหนนะคะเราก็นะคะให้เกียรตินะคะสถานที่นั้นๆนะคะไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินนะคะการให้เกียรติสถานที่ก็เหมือนกับการให้เกียรติตัวเราเอง นะคะ ค่ะซึ่งโดยทั่วไปแล้วนั้นนะคะคนตุรกีก็จะมีอุปนิสัยนะคะลักษณะนะคะคล้ายๆคนไทยนะคะรักพี่รักน้องรักครอบครัวนะคะโดยเฉพาะนะคะแขกที่ไปมาหาสู่เนี่ยนะคะเขาจะให้ความสำคัญมากเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นอันตุกะนะคะคนสำคัญเป็นแขกสำคัญของบ้านเลยทีเดียวนะคะจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะค่ะไม่เพียงแต่ถามเราเท่านั้นนะคะว่าเป็นอย่างไรสบายดีไหมยังรวมถามถึงญาติพี่น้องของเราด้วยครอบครัวของเราพ่อแม่ของเราด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรสบายดีไหมนะคะเช่นถามว่า Aileniz nasıl นะคะครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรนะคะ Annen ve baban nasıl นะคะคุณพ่อและคุณแม่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะทุกคนสบายดีนะคะเราก็ตอบนะคะด้วยคำว่า Ailem iyi, annem ve babam iyi นะคะ Çok teşekkür ederim นะคะอย่าลืมตอบขอบคุณกลับไปด้วยนะคะด้วยคำว่า Çok teşekkür ederim นะคะเป็นมารยาทและก็เป็นธรรมเนียมทางสังคมนะคะ ค่ะนั่นก็คือกลุ่มคำถามพื้นฐานนะคะที่เรานะคะควรจะทราบนะคะขณะที่มาที่ประเทศตุรกีนะคะเป็นคำถามที่นะคะเรานั้นนะคะอาจจะต้องเจอแน่นอนนะคะ แล้วลองนำไปฝึกพูดหรือฝึกฟังดูนะคะหากชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ